สวัสดีครับพี่ควอนตัมนะครับ วันนี้จะมาสอนการวาด <coughs> วงกลม อันนี้เป็นลักษณะ อันนี้เป็นวงกลมทั่วไปเนาะ อันเนี้ย แต่มันจะมีวงกลมสัมผัสนอก อ่า ตัวนี้ก็คือรัศมี สามสิบ กับ สามสิบ ตรงนี้ สัมผัสนอกหมายความว่าไง หมายความว่าไอ้วงกลมรัศมี สามสิบ เนี่ย มาสัมผัสนอกวงกลม สอง อันนี้ เห็นนะ สัมผัสนอกวงกลม สอง อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดข้อ สองขีดสี่ นะครับ สองขีดสี่ อันนี้สักครู่นะ เดี๋ยวปรับพื้นที่ให้มันวาง โอเค นะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดข้อ สองขีดสี่ นะครับ เป็นเอกสารประกอบการเรียนวิชาเขียนแบบวิศวะหนึ่งนะครับ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ เริ่มต้นนะครับ อ่า พี่อาจจะขีดเส้นตรงนี้ก่อน ตรงเป็นเส้นไกด์ไลน์นะครับ ขีดเบาบางก็พอ ครับ อ่า รัศมีคร่าวๆ ตรงนี้ ยี่สิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ โอ้ อีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณ สิบสาม โอเค งั้นก็เริ่มประมาณตรงนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็วัดอันนี้นะครับ จุดศูนย์กลางวงกลมมา เช่นเริ่มจากตรงนี้ สอง ไปอีก เจ็ด เจ็ด เซนครับ แต่พี่ขอใช้วงเวียนนะ เนื่องจากพี่ใช้โปรแกรมน่าจะง่ายสำหรับพี่ เอ่อ เดี๋ยวพี่จุด จุดเริ่มต้นไว้ก่อนนะ พี่เอาประมาณตรงนี้ โอเค เอ่อ ทั้งหมด เจ็ดสิบ ที่มันห่างกันก็ปรับ โอเค งั้นก็มาร์กไว้ โอเค เราก็จะได้จุดปักวงเวียนสองอันแล้วนะครับ อันนี้เราวาดได้ก่อนเลยเนาะ วงกลมตรงนี้เนี่ย แล้วก็เป็นเส้นเบาบางก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ลบ ประมาณนี้ก็พอนะ ไม่ต้องเต็มรูป โอเค แล้วก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้รัศมี ยี่สิบ ถูกเนาะ ไม่ผิดนะ พี่ไม่ได้ปรับเนาะ พี่ต้องปรับก่อน รัศมี ยี่สิบ เกิดผิดแล้ว โอเค อันนี้ รัศมี สี่สิบ โอ้เกือบไม่พอโอเค วาด โอเค จากนั้นนะ สิ่งที่เราต้องการได้คือจุดตัดวงเวียนไอ้ ไอ้วงกลมอันนี้กับวงกลมอันนี้นะครับ สัมผัสนอกวงกลมจะเห็นว่าจุดปักวงเวียนมันอยู่อย่างนี้รัศมีมันแค่สามสิบ ครับมันสัมผัส นอกกับวงกลมสองอันนี้แสดงว่าเราจะใช้ วงกลมสองอันนี้เนี่ยแหละเป็นส่วนร่วมนะครับ เริ่มต้นนะ ตัวนี้ มันสัมผัสวงกลมนี้กับวงกลมนี้นะเริ่มจากวงกลมนี้ก่อน จากจุดนี้ไปหาจุดนี้ได้มันก็ต้องเอารัศมีตรงนี้บวกกับรัศมีตรงนี้ถูกไหมก็จะเป็น รัศมีนะครับ R ยี่สิบ บวกกับสามสิบ ได้เท่ากับ R ห้าสิบ อันนี้ปรับ เล็กหน่อย เราไปฝั่งนี้ ก็ต้องเอาสามสิบบวกกับสี่สิบเห็นไหม อีกที่หมายความว่าจากจุดนี้ ไปหาจุดนี้ได้มันก็ต้องเอารัศมีสี่สิบบวกกับสามสิบถูกไหม แล้วก็เอารัศมี สี่สิบบวกกับสามสิบก็จะได้เจ็ดสิบ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันถูกไหมเพราะระยะมันเท่ากัน เนาะ ให้ตรงนี้ก็ต้อง เจ็ดสิบพี่ขอเปลี่ยนสี ตรงนี้ นะครับ เจ็ดสิบ ฝั่งนี้ก็เอา ยี่สิบ บวกกับสามสิบก็จะได้ ห้าสิบ โอเคเดี๋ยวเราลองวาดดูใช้วงเวียนครับ พี่เริ่มด้านล่างก่อน ตัวนี้ เส้นนี้บวกกันต้องได้เจ็ดสิบก็ปรับ โอเคงั้นก็ขีด ขีดกะกะหน่อยครับก็ประมาณนี้แล้วกันเผื่อๆไว้หน่อยจริงๆเราต้องหาต้องการจุดตัดเฉยๆ move อันนี้ต้อง ห้าสิบถูกไหม ก็ปรับเป็นห้าสิบ โอเค มันก็ขีด อ่า สิ่งที่เราต้องการได้คือจุดตัดตรงนี้แหละ เพราะที่พี่บอกที่พี่ขีดขีดเผื่อยาวๆ บางทีขีดไม่ถึงเราก็ต้องไปขีดใหม่ ก็จะเสียเวลาของเรานะครับ โอเค เราได้จุดตัดแล้ว อันนี้ก็สบายนะครับ จุดตัดตรงนี้แหละ คือจุดที่ปักวงเวียน โอเค ที่ move ไปที่จุดปักวงเวียนตรงนี้ ตัด ปรับต้องเป็นรัศมี สามสิบ โอเค เขียนว่ามันจะสัมผัสกับวงกลมสองอันนี้แล้ว อันนี้พี่ปรับไปตรงไหมโอเค พี่ใช้เส้นจริงได้เลย เพราะพี่รู้ระยะแล้วว่ามันต้องขีดแค่ไหน พี่ก็ขีดแค่นี้ โอเค ด้านนู้นก็เช่นกันถูกไหม อ่า เราลองทำซ้ำดู โอเค เริ่มจากฝั่งนี้ จะหาจุดนี้ได้ยังไงนะ อ๋อ รัศมีนี้บวกกันนี้ ก็คือ สามสิบ บวก สี่สิบ พี่บวก พี่เขียนบอกตรงนี้แล้ว ก็จะได้ เจ็ดสิบ อ่า ก็ปรับเลย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ มิลก็คือ เจ็ดเซนนั่นแหละ ก็ว่า เผื่อไว้หน่อยนะครับ ผมก็ย้าย ปรับฝั่งนี้เท่าไหร่ ห้าสิบ อ่า ไม่ ยังไม่งงนะ สามสิบ บวก ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ห้าสิบ โอเค ได้จุดตัดตรงนี้แล้ว จบแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวเราใช้ ก็เป็นสีดำนะครับ โอเค กดเส้นจริงได้เลยเนาะ โอเค ปักไว้ที่ตรงนี้ รัศมีต้อง สามสิบ ถึงเราปรับเป็น สามสิบ โอเค ก็ดูว่ามันสัมผัสกันไหม สัมผัสก็ขีดได้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่า ทีนี้เราก็มา วงให้มันเข้ม โอเค ก็ขีดให้เข้มนะ โอเค ก็ย้าย นะครับ ก็คือลงให้มันเป็นเส้นจริงนะครับ เส้นจริงหรือว่าเส้น visible line นะครับ ภาษาอังกฤษ อ่า มันคือเส้นที่มีน้ำหนักมากที่สุด นั่นเอง วาดให้เข้มนะครับ ข้อนี้เองนะครับ เสร็จแล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่ลบลบหน่อยเพราะพี่ต้องการ รูปมาเสร็จแล้วนะครับ แต่รายละเอียดยังไม่ได้เสร็จนะครับ เพราะว่าเราต้องมีเส้น center mark center line นะวิธีขีดเส้น center mark center line center mark คือเส้น กึ่งกลางนะครับ พี่ขออนุญาตใช้เครื่องมือเนาะ เครื่องมือนี้นะครับ แต่เราใช้ไม้บรรทัดเนาะเนี่ยอันนี้ center mark นะครับ center mark ก็คือเส้นที่มันบวกอยู่ตรงกลาง center line ก็คือเส้นยาวเส้นยาว อันนี้ให้มันเลยส่วนของวงกลมพอ อันนี้ถือว่ายาว สั้น ยาว ยาวตรงนี้เราใช้ร่วมกันได้เลย เนี่ย ถ้ามันติดติดกันอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็มาจะมาสั้น แล้วก็ยาวอีก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย เส้นยาวขึ้นไป เลยส่วนของวงกลมแค่นั้นพอ บางคน โอ้โห ขีดยาวไปอันนี้ นี่นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แล้วนะครับ อ่า มันแค่เลยส่วนของวงกลมแค่นั้น แค่นี้ครับ center mark center line เสร็จแล้วนะครับ การวาดเส้นสัมผัส วงกลมสัมผัสนอกตัวนี้นะครับ พี่ขอฝากช่องนิดนึงนะครับ เข้าเราเข้าไปที่ YouTube อ่า พี่เปิด YouTube ขึ้นมาพี่รบกวนฝากช่องนิดนึงนะครับ อ่า search เลย QuanTum Drawing นะครับ เป็นช่อง อยู่ไปอยู่ อ่าจากนั้นคลิกเข้าไปที่ช่องนั้น คลิกไปที่ playlist นะ คลิกที่เขียนแบบพื้นฐานสำหรับน้องที่เรียน Engraph หนึ่งนะครับ แต่น้องที่เรียน พวก SolidWorks ก็มีเดี๋ยวค่อยไปดูที่หลังนะครับ ที่ playlist เนี่ยก็จะมี แบบฝึกหัดหลายๆข้อเลยพี่เขียนตามข้อไว้แล้วนะครับ อ้างอิงตามเอกสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนาะนะครับงั้นพี่ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ โอเคเอางั้นข้อนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ